委员会代表บ้านกลางวิทยาคม学校，我们非常高兴的欢迎所有委员会来参观我们的学校办法工工作，这对我们学校的老师和学生都是一种鼓励。我们学校非常感。
Dear supervisors, on behalf of Ban Klang Wittayakhom School, we warmly welcome all of you. Today, you come to visit and suggest the operation of our school. This supervision makes the encouragement for students and teachers here. We would like to thank you for your kind suggestion, which you will advise us.
โรงเรียนบ้านเก่าวิทยาคม ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ในโอกาสที่ท่านได้มานิเทศและเยี่ยมชมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนเรา นับว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านเก่าวิทยาคมทุกท่าน ทางโรงเรียนเราต้องขอขอบคุณในความเมตตา ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่ท่านทางคณะกรรมการจะได้ชี้แนะไว้ล่วงหน้า เพื่อส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนบ้านเก่าวิทยาคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อรับทราบปัญหาและสร้างความเข้าใจร่วมกัน สอง ครูที่ปรึกษาติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนนาน และนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียนที่คาดว่าจะไม่จบ และนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียนที่คาดว่าจะไม่จบหลักสูตร ให้มีโอกาสศึกษาจนจบหลักสูตร
ท่านนะครับ ตลอดจนหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้ากิจกรรม พัฒนาผู้เรียนนะครับ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้คณะกรรมการนิเทศติดตามนะครับ เชิงบูรณาการ นะครับ ในพื้นที่นะที่ ได้รับมอบหมายนะครับ จากทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ ท่านสุเขตสวนสมนะครับ ให้มาดำเนินการนะครับ นิเทศติดตามเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเร่งด่วนนะครับ ของสพฐ นะครับ ตลอดจนจุดเน้นนะครับ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ ที่ มีการกำหนดขึ้นมาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับของโรงเรียนในสังกัดของเรานะครับ ตลอดจนการนิเทศการศึกษาตามความต้องการนะของสถานศึกษา นั่นก็คือความต้องการการนิเทศนะครับที่โรงเรียนวัดกลางวิทยาคมเนี่ยได้เสนอไว้นะครับซึ่งก็จะมีสาม ด้านด้วยกันนะครับก็คือหนึ่ง การพัฒนาตนเองตามแนว พี เอ นะครับของคุณครูผู้สอนใช่ไหมครับนะแล้วก็สองในด้านสื่อและเทคโนโลยีนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับคือการจัดการเรียนรู้ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับ สถานการณ์นะครับการ เปิดภาคเรียนนะซึ่งถือเป็นการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์นะครับตามปกติ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับแบบ Active Learning นะครับซึ่งถือเป็นนโยบายเร่งด่วนของทางสพฐด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอ อนุญาตแนะนำนะทาง ทีมคณะนิเทศนะครับที่มาในวันนี้มีสามท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกนะครับก็ขอแนะนำดรกฤษดาพรหมอินทร์นะครับท่านก็ได้รับผิดชอบนะครับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือผมนะครับท่านศึกษานิเทศณัฐนิษฐาพุ่มชุ่มนะครับท่านก็เป็นหัวหน้างานส่งเสริมและพัฒนาสื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับทางการศึกษา ของสำนักงานเขตเช่นเดียวกัน แล้วก็ผมนะครับอิทธิพงษ์ตั้งสกุลเรืองไลนะครับ รับผิดชอบงาน ส่งเสริมและพัฒนาหลักสูตรนะครับและการ จัดการเรียนรู้นะครับของสำนักงานเขต
ของเราครับก็น้อมนำพระบรมราโชบายครับด้านการศึกษานะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ โดยมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้านนะครับก็คือด้านแรกนะครับการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองนะครับโรงเรียนเราก็มีการสร้างความรู้ความเข้าใจครับสร้างความตระหนักนะครับต่อสถานการณ์บ้านเมืองนะครับแล้วก็ยึดมั่นในหลักศาสนาแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนด้านที่สองนะครับการมี พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนเราก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับให้นักเรียนทุกคนครับรู้จักเขาเรียกว่า แยกแยะ ผิดถูกนะครับแล้วก็สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติแล้วก็สิ่งที่นักเรียนไม่ควรปฏิบัตินะครับ ด้านที่สามครับมีงานทำอาชีพ
หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะนำเสนอโดยดิฉันค่ะนางสาวเบญจวรรณหมีนิ่มค่ะ ทางโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมของเรานะคะได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะและรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่สาระด้วยกันนะคะหน้าที่พลเมืองค่ะภูมิศาสตร์ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมและ ในส่วนของประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งนะได้มีการนะคะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะตามโครงสร้างของหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาระมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะและการบูรณาการนะคะการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียนนะคะซึ่ง จะมีการส่งเสริมนะคะในส่วนของคุณธรรมจริยธรรม ด้วยกิจกรรมที่หลากหลายค่ะอย่างเช่นนะคะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะการเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระนะคะกิจกรรม ยิ้มไหว้ทักทายค่ะน้องไหว้พี่พี่ไหว้น้องนะคะกิจกรรมต้นกล้าคุณธรรมค่ะซึ่งเราจะมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะในทุกๆวันศุกร์คาบที่เจ็ดก่อนกลับบ้านนะคะซึ่งก็จะปฏิบัติเป็นประจำเพื่อสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ดีนะคะให้กับนักเรียน
โรงเรียนของเราครับก็มีการส่งเสริมประชาธิปไตยให้กับนักเรียนทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สอดแทรกไปยังวิชาสังคมศึกษาแล้วก็สอดแทรกไปกับเขาเรียกว่ากลุ่มทุกกลุ่มสาระอยู่แล้วครับ อย่างเช่น กิจกรรมการเลือกหัวหน้าห้องอย่างเงี้ย ก็จะให้แต่ละห้องครับทำการเลือกหัวหน้าห้องกันในห้องนะครับ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะมีจิตอาสานะครับส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับทั้งในวิชาเรียนสังคมศึกษาแล้วก็ตามโอกาสต่างๆนะครับ กิจกรรมแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้นำเป็นผู้ตามที่ดีนะครับมีทักษะชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเช่นครับการเลือกตั้งกิจกรรมสภานักเรียนนะครับการเลือกหัวหน้าห้องเรียน ห้องเรียนแกนนำสีขาวครับ แล้วก็ มีการให้คณะกรรมการสภานักเรียนนะครับสามารถออกความคิดเห็น ร่วมกับฝ่ายบริหารของโรงเรียนได้ครับเพื่อจะทำเป็นระเบียบหรือว่ามีกิจกรรมที่ทำกับโรงเรียนร่วมไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ในหัวข้อที่สี่นะคะ Active Learning นะคะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ วิธี Active Learning นะคะ หรือการมีส่วนร่วมของนักเรียนค่ะ จัดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยบางกลุ่มสาระการเรียนรู้สามารถจัด วิธีการนี้นะคะ ได้ทั้งหน่วยการเรียนรู้หรือในบางครั้งนะคะ ก็จะเลือกสอนนะคะ ตามที่เหมาะสมกับธรรมชาติของรายวิชานั้นๆค่ะนอกจากนี้ฝ่ายนโยบายและฝ่ายแผนงานของโรงเรียนนะคะ ก็ได้กำหนดกิจกรรมและโครงการที่เน้นกระบวนการ Active Learning ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีค่ะ ได้แก่ หนึ่ง โครงการเสริมสร้างทักษะการแสวงหาความรู้ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เป็นต้นนะคะ สอง โครงการพัฒนาการคิดอย่างเป็นระบบและสร้างสรรค์ ได้แก่กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ส่วนกิจกรรมของสำหรับด้านภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ก็จะเน้น Active Learning ที่ใช้กระบวนการตั้งคำถามค่ะ เป็นพื้นฐานเพื่อที่จะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการตอบคำถาม และทางด้านทักษะการทำงาน การงานอาชีพนะคะ ก็จะเป็นทั้งสาธิตและก็โครงงาน ซึ่งนักเรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเองอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณครูจิรพันธ์พงษ์สงเป็นอย่างสูงค่ะ หัวข้อต่อไปเลยนะคะ หัวข้อที่ห้านะคะ หัวข้อในส่วนของการพาน้องกลับมาเรียนค่ะ ขอเรียนเชิญคุณครูมณีกิรณะค่ะกล่าวรายงานค่ะ
ค่ะในโครงการที่ห้านะคะพาน้องกลับมาเรียนนี่ก็ใช้กระบวนการคือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็ที่ปรึกษาก็จะไปเยี่ยมบ้านนะคะดูแลนักเรียนแล้วก็คราวนี้นักเรียนบางส่วนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรือปัญหาทางบ้าน แล้วก็บางทีก็ขาดเรียนนานนะคะ พอสิ้นปีเราก็จะมาดูคนที่ที่ไม่มาเรียนอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะมีปัญหาอะไรเราก็ไปดูแลเยี่ยมบ้านแล้วก็มีการประชุม คณะครูแล้วก็ ผู้บริหารผู้ปกครองต่างๆนะคะติดตามนักเรียนกลุ่มนี้ที่ หายไปอาจจะขาดเรียนนานอย่างที่บอกแล้ว แล้วก็ได้ติดตามนะคะเพื่อให้เขากลับมาเรียนใหม่ แต่บางคนก็ประสบความสำเร็จก็คือเข้ามาสู่ระบบเราก็ สอนซ่อมเสริมให้นักเรียนนะคะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องที่เขาขาดแคลนอาจจะให้ทุนการศึกษาหรือว่า ให้แรงเสริมนะคะดูแลสิ่งที่เขาอาจจะมีปัญหานะคะแต่ว่าบางรายก็อาจจะ ปัญหาก็คือนักเรียนเนี่ยไม่อยากเรียนนะคะขี้เกียจบางทีผู้ปกครองก็ไม่สามารถบังคับได้ เนาะเราก็แนะนำว่าถ้าไม่เรียนหนังสือเนี่ย ก็อาจจะต้องมีทางเลือกเช่น ไปศึกษานอกระบบไหมหรือกศนไหมนะคะแต่ว่าไม่เรียนก็คงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ให้ผู้ปกครองและนักเรียนเป็นคนเลือก แต่ส่วนหนึ่งเราก็ตามกลับมาได้นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะก็คือต้องความร่วมมือ
โรงเรียนได้ดำเนินการโดยสอนตามตัวชี้วัด และจัดการเรียนการสอนสอนซ่อมเสริม โอเน็ตค่ะในระดับม สาม กับม หก ค่ะ แล้วก็ได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในรูปแบบของออนไลน์และ onsite นะคะ
นะครับในเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยนะครับก็โรงเรียนเราก็ ก็ได้ เตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนจะเปิดเทอมนะครับแล้วก็ได้ทำอย่างสม่ำเสมอในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับเพราะว่า ชีวิตเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็เลยต้องมีการวางแผนในการทำให้ทุกอย่างให้เขามีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับทั้งเรื่องของจิตใจนะครับเรื่องของสภาวะร่างกายนะครับซึ่งทางเรียนก็ได้ดำเนินการนะครับตามสามปนะครับดังนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับ กิจกรรมรักษาความปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อม นะครับก็คือ จัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ให้น่าเรียนนะครับ ทำ โรงอาหารให้ดูสะอาดนะครับเน้นย้ำในเรื่องของขยะ นะครับให้ให้มีสภาวะที่ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในห้องเรียนด้วยนะครับเพราะผมก็จะย้ำตลอดว่า ห้องเรียนจะต้องสะอาดเพื่อที่จะได้มีการ เรียนรู้อย่างเต็มที่นะครับและในเรื่องที่สองนะครับเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติภัยนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็ได้มีการซักซ้อมเรื่องของการ อัคคีภัยนะครับหรือว่าเดี๋ยวจะดำเนินต่อไปในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของไกลตัวแต่ว่าบางทีมันก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
การคิดวิเคราะห์และเขียนนะคะโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมก็มีการพัฒนาด้านการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนเนี่ยทั้งแฟลต บูรณาการไปกับแฟลตกลุ่มสาระในในรายวิชาต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเสริมให้นักเรียนอย่างเช่นกิจกรรมภาษาไทยนะวันสุนทรภู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะฝึกนักเรียนได้อ่านคิดวิเคราะห์เขียนหรือกิจกรรมเกี่ยวกับห้องสมุดนะรักการอ่านต่างๆ
นะครับที่ดูแลกันอยู่ ในส่วนของ โควิดนะครับก็จะมีคณะกรรมการอนามัยโรงเรียนนะครับคอยดูแลในเรื่องของ เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ การทำความสะอาดห้องเรียนนะครับป้องกันโควิด แล้วก็ ดำเนินการทุกอย่างตามมาตรการนะครับ ในส่วนของระบบประกันคุณภาพ ของโรงเรียนเนี่ยก็ ที่ทราบข่าวมาในส่วนส่วนของการประเมินภายนอกของเราเราท่านผู้อำนวยการแจ้งมาว่าเรา ผ่านผ่านการประเมินภายนอกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการรับประกันคุณภาพของโรงเรียนว่าเราเราได้ดำเนินการทุกอย่าง ด้วยดีตลอด
ขอบคุณค่ะ แล้วมาเยี่ยมชมโรงเรียนเราใหม่นะคะ